จะเป็นยังไงเมื่อนักฟิสิกส์ 5 คนต้องมาพัวพันกับคดีพิศวง โดยมีชะตาของมนุษยชาติเป็นเดิมพัน สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยซีรีส์ผจญภัยแฟนตาซีไซไฟเรื่อง Three Body Problem ปี 2024 นำแสดงโดยเจสหง เอซากอนซาเลส เบเนดิกต์ วอง และจอห์นแบรดลีย์ ณ ร้านอาหารแห่งหนึ่งในกรุงลอนดอนปี 1982 เยเหวินเจียได้นัดไม้มาเจอกันที่นี่ ซึ่งเขาก็ประหลาดใจมากที่เธอติดต่อมารวมถึงฐานะของเธอด้วย เพราะตอนนี้เธอได้กลายเป็นศาสตราจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยชิงหวา ส่วนเขานั้นต้องดูแลบริษัทน้ำมันต่อจากพ่อที่เพิ่งเสียไป ด้านไมค์เขาบอกเยเหวินเจียว่าแม้ฐานะของเขาจะเปลี่ยนไป แต่ปณิธานยังคงเดิมทว่าปัจจุบันถ้าเราอยากต่อกรกับอำนาจ บางครั้งเราก็ต้องโอบรับอำนาจเสียก่อน ซึ่งเธอก็เห็นด้วยกับเขาก่อนพูดขึ้นมาว่า ในธรรมชาติมิมีสิ่งใดอยู่ตามลำพัง นั่นจึงทำให้เขาสงสัย ตกลงเธอเรียกเขามาทำไมกันแน่ เธอเลยบอกตอนที่เธออยู่ในสถานีบนเขา เธอได้ทำอะไรบางอย่างลงไป ปัจจุบันวิวส่งข้อความหาแจ็ค เนื่องจากเลยเวลาที่แจ็คต้องมารับเขาออกจากโรงพยาบาลเกือบชั่วโมงแล้ว ทันใดนั้นซอก็โผล่มา เขาเลยบ่นแจ็คที่มารับสายให้ซอฟัง จนได้รู้แจ็คเพื่อนรักเสียชีวิตไปแล้ว ส่วนจินและออกกี้เมื่อรู้ข่าวเรื่องแจ็คจากนักสืบแล้วเวท จินก็เสียใจมากและโทษตัวเองที่น่าจะรั้งแจ็คไว้ให้ได้ ออกกี้เลยปลอบจินแล้วหันไปบอกนักสืบว่าคนร้ายคงเป็นหญิงปริศนาคนเดียวกับที่ออกกี้เคยคุยด้วย พร้อมแนะนำให้ไปจับหล่อน แต่นักสืบก็บอกว่าคงยาก เพราะขนาดกล้องวงจรปิดรอบบ้านแจ็คยังจับภาพหล่อนไม่ได้เลย ด้านเวทเขาสงสัยมากว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอาจารย์สาวไหม เพราะหลังจากหล่อนเสียลูกศิษย์เอกหนึ่งคนก็เสียตาม และทำไมพวกนั้นถึงห้ามพัฒนาโครงการเส้นใยนาโนของออกกี้ แต่กลับชวนจินเข้าร่วมองค์กร จากนั้นเวทก็ให้จินเลือก ระหว่างกลับบ้านไปนอนร้องไห้เรื่องแจ็ค หรือจะช่วยทางเราจับไอ้พวกชั่วนั่นมาลงโทษ เมื่อออกกี้พาจินกลับมาบ้านก็ปลอบจินที่แม้จะหวาดกลัว แต่ก็ตอบตกลงจะร่วมมือกับเวทต่อสู้กับพวกเอเลี่ยนเพื่อแจ็คว่าไม่เป็นไร เราไม่ได้ต่อกรกับพวกมันตรงๆ แต่เรากำลังสู้กับพวกที่รับใช้พวกมันต่างหาก นั่นเลยทำให้จินเริ่มรู้สึกดีขึ้นมา ส่วนเวทเมื่อได้รับรายงานจากนักสืบว่าเจอเรือบรรทุกน้ำมันของไม้และได้พิกัดมาแล้ว เวทก็บอกนักสืบว่าเราจะยังคงไม่ลงมือทำอะไรณเรือบรรทุกน้ำมันของไม้ขณะไม้เดินไปห้องทำงานก็ทำให้เห็นว่าเรือลำนี้ถูกดัดแปลงให้บรรจุคนได้มากมายทั้งผู้ใหญ่และเด็กนับพัน สักพักลูกน้องก็นำรายชื่อผู้จะเข้าร่วมประชุมที่ลอนดอนพรุ่งนี้มาให้ พร้อมเสนอให้เพิ่มระบบรักษาความปลอดภัย แต่ไมค์ก็แย้งและบอกฝ่าบาทจะปกป้องพวกเราเอง เมื่อไมค์เข้ามาในห้องทำงานก็ต้องตกใจเมื่อฝ่าบาทบอกศัตรูของเรารู้เรื่องงานประชุมและพิกัดของเรือลำนี้ รวมถึงกำลังจับตาดูพวกเราอยู่ ฝ่าบาทที่รู้เขากำลังกังวลก็ปลอบทุกคนจะปลอดภัยพอเราจะคุ้มครองเองนั่นเลยทำให้ไม้ยิ้มออกมาได้แต่สักพักก็ต้องหุบยิ้มและสงสัยทำไมฝ่าบาทถึงรู้ว่าเขายิ้มอยู่ทั้งๆที่ไม่ได้เห็นหน้ากันตอนคุยส่วนนักสืบเมื่อกลับมาบ้านแล้วเห็นลูกชายเอาแต่เล่นเกมก็บ่นที่ไม่ยอมหางานหาการทำลูกที่รำคาญเลยบอกกำลังหางานที่ทำเงินได้เยอะๆอยู่พร้อมแซะกลับนักสืบที่โดนลูกกับแฟนลูกต่อว่าเลยแขวะเรื่องลูกมักชอบแต่ผู้ชายห่วยๆลูกที่โมโหเลยต่อกลับคงได้นิสัยนี้มาจากแม่เพราะชอบผู้ชายห่วยๆเหมือนกันเมื่อซอพาวิวมาที่บ้านของแจ็คแล้วเห็นวิวรู้สึกแย่ก็ไปรื้อของในห้องเผื่อจะเจออะไรขำๆที่แจ็คซ่อนไว้แต่กลับไปเจอกล่องของสะสมในวัยเด็กของแจ็คแทนนั่นเลยทำให้วิวคิดถึงแจ็คเข้าไปใหญ่ ส่วนจินเมื่อมาเจอเวทและนักสืบก็กังวลเนื่องจากงานของเธอเกี่ยวกับการวิจัยจึงไม่มั่นใจว่าจะทำงานแบบนี้ได้นักสืบเลยปลอบงานนี้คือการหาข้อมูลไม่ใช่ไปลุยเวทเลยเสริมแค่เข้าไปในงานเก็บข้อมูลให้มากที่สุดแล้วรีบกลับออกมาก็พอนั่นเลยทำให้เธอค่อยเบาใจแต่พอนักสืบบอกให้นำเสื้อผ้าไปเผื่อสัก 2-3 วันกันหนีออกมาไม่ได้เธอก็เครียดหนักยิ่งกว่าเดิมขณะจินขับรถเพื่อไปร่วมงานประชุมที่ลอนดอนทางด้านไมค์ก็เล่านิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงให้ฟาบาทฟังซึ่งฟาบาทก็สงสัยทำไมหนูน้อยหมวกแดงที่ไม่อยากถูกหมาป่ากินถึงไม่หนีออกมาจากบ้านเขาเลยอ้างเป็นเพราะหนูน้อยหมวกแดงไม่รู้ว่านั่นคือหมาป่าเนื่องจากมันปลอมตัวเป็นคุณยายฟาบาทเลยถามต่อแล้วทำไมหมาป่าต้องสื่อสารกับหนูน้อยทั้งๆที่น่าจะจับหนูน้อยกินเสียเลยอีกอย่างถ้าได้คุยกันแล้วหนูน้อยก็น่าจะพอรู้ว่าหมาป่าจะมากินดังนั้นทำไมไม่หนี ไมค์เลยอธิบายเป็นเพราะหมาป่าปิดบังเจตนาร้ายจากนั้นก็ยกตัวอย่างเช่นศัตรูที่ตามมารังควานเราพยายามปิดบังเจตนาเพื่อเข้าถึงตัวพวกเราฝ่าบาทเลยงงเข้าไปใหญ่เพราะคำว่ารังควานมักใช้กับแมลงที่น่ารำคาญไร้ความสามารถและกำจัดง่ายเขาเลยบอกนั่นเป็นแค่คำเปรียบเปยพร้อมสงสัยฝ่าบาทไม่เคยโกหกเลยเหรอจนได้รู้ฝ่าบาทไม่เคยโกหกหลังไม้พยายามตอบและอธิบายให้ฝ่าบาทฟังฝ่าบาทก็ถามอีกว่าเขาเคยโกหกไหมนั่นจึงทำให้ไม้อึกอักก่อนยอมรับว่าโกหกเป็นบางครั้งเหมือนมนุษย์ทุกคนฝ่าบาทที่รู้ว่าเขาโกหกเหมือนกับหมาป่าก็อยากคุยกับหมาป่าไม้จึงอธิบายว่าสิ่งที่เล่าเป็นแค่นิทานฝ่าบาทเลยสรุปงานนิทานเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องโกหกเกี่ยวกับจอมโกหกงั้นเหรอเขาจึงตอบว่าใช่ฝ่าบาทเลยขอเวลาพิจารณานิทานเรื่องนี้พักหนึ่งเมื่อไม้เห็นฝ่าบาทเงียบไปนานก็เริ่มหวั่นใจแต่พอฝ่าบาทบอกเข้าใจแล้วเขาก็โล่งใจมากและบอกนี่แหละคือสาเหตุที่ฝ่าบาทต้องใช้เราเพราะเราช่วยให้ฝ่าบาทเข้าใจมนุษย์มากขึ้นแต่ฝ่าบาทกลับสรุปใหม่ว่า คนโกหกคือคนที่มีคำพูดอันเป็นเท็จไว้ใจไม่ได้ดังนั้นเราเลยอยู่ร่วมกับคนโกหกไม่ได้และเรากลัวพวกคุณจากนั้นฟาบาทก็เงียบไปและไม่มีการโต้ตอบกลับมาอีกแม้ไมค์จะเรียกฟาบาทอีกหลายครั้งก็ตาม ด้านจินเมื่อขับรถมาถึงพิกัดตามนามบัตรก็พบมีรถอีกคันมารับเธอไปงานประชุมเธอเลยถามที่งานประชุมจะทำอะไรกันแต่คนขับกลับตอบไม่ต้องห่วงไปฝ่าบาทจะทรงคุ้มครองพวกเราเองทำให้นักสืบที่แอบฟังอยู่งุนงงว่าฝ่าบาทคือใคร เมื่อคนขับรถพาจินมาถึงโกดังร้างพอเธอเดินเข้าไปด้านในก็พบกับผู้คนมากมายรวมถึงเจอหญิงปริศนาด้วยซึ่งหญิงปริศนาก็เข้ามาแสดงความเสียใจเรื่องเธอต้องสูญเสียแจ็คนักสืบที่แอบฟังอยู่เลยจำเสียงได้ว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวกับที่เขาเจอที่สุสานแต่ดูเหมือนเวทจะไม่แปลกใจเลยด้านหญิงปริศนาหรือทาเทียนาหล่อนดีใจมากที่จินตัดสินใจมางานประชุมแม้จินจะโกรธหล่อนแต่ก็พยายามกัดฟันบอกรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นสมาชิกหล่อนเลยยิ้มและมองถ้าผู้ก่อตั้งที่กำลังมาได้ยินคำนี้จะต้องดีใจมากแน่ๆทำให้เวทและนักสืบสงสัยไม่แอบลงจากเรือโดยที่เราไม่เห็นได้ยังไงกันเมื่อพิธีกรประกาศเชิญผู้ก่อตั้งขึ้นมาบนเวทีผู้ก่อตั้งก็ค่อยๆเดินฝ่าฝูงชนและตรงมาที่จินนั่นเลยทำให้จินตกใจมากเพราะผู้ก่อตั้งนั้นก็คือเย่เหวินเจียแม่ของอาจารย์สาวนั่นเองหลังเย่เหวินเจียกล่าวแสดงความยินดีที่จินมาก็ขึ้นไปบนเวทีและกล่าวกับทุกคนสมัยหล่อนยังสาวหล่อนต้องทนเห็นประเทศของตัวเองย่ำแย่แตกแยกครอบครัวถูกทำลายและมนุษย์ทำร้ายกันเองโดยอ้างว่าเพื่อความเจริญก้าวหน้าแต่วันนี้ผ่านมาเกือบครึ่งศตวรรษมันเปลี่ยนไปจากเดิมไหมดังนั้นจึงสรุปได้ว่าเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วแต่โชคดีที่เราไม่ได้อยู่ตามลำพังเพราะหล่อนได้ทำการติดต่อกับชาวซานทีและพวกท่านกำลังมาเพื่อแบ่งปันความรู้เพื่อให้เราอยู่รอดและเติบโตทว่าด้วยระยะทาง4 ปีแสงจึงต้องใช้เวลาเดินทางราวๆ400 ปีดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของเราและลูกหลานของเราที่ต้องเตรียมพร้อมโลกใบนี้ก่อนพระองค์จะมาถึง จินเวทและนักสืบที่ได้ยินเลยตกใจมากขณะเย่เหวินเจียกำลังบอกกับทุกคนว่าฟาบาจะช่วยทำในสิ่งที่เราทำเองไม่ได้เวทก็สั่งให้ลูกทีมบุกเข้ามาทำให้ทุกคนตกใจมาก เย่เหวินเจียที่เห็นทุกคนแตกตื่นก็ตะโกนบอกให้ทุกคนอย่าขัดขืนเพราะเชื่อว่านี่คือพระประสงค์ของพระองค์พร้อมบอกให้ทุกคนนั่งลงทว่าขณะเจ้าหน้าที่กำลังพาจินออกไปจากที่นี่ทาเทียนาก็ยิงเจ้าหน้าที่คนอื่นๆเห็นอย่างนั้นก็ทำการตอบโต้ด้านจินขณะกำลังวิ่งหนีก็ถูกชนจนล้มลงซึ่งพอลุกขึ้นได้ก็พบทาเทียนาตรงมาหาเธอดีที่นักสืบโผล่มาช่วยเธอจากทาเทียนาไว้ได้ทันเวลาแล้วหลังจากเหตุการณ์สงบลงนักสืบก็ปลอบจินว่าจะพาเธอและออกกี้ไปหลบยังที่ที่ปลอดภัยโดยไม่รู้เลยว่าทาเทียนาหลบหนีไปได้เมื่อวิวกลับมาถึงบ้านก็หยิบหนังสือ Fairy Tale มานั่งดูเลยได้รู้นี่เป็นหนังสือที่จินมอบให้เขาในวันเกิดและเธอได้เขียนข้อความไว้ว่าขอให้เรื่องของเรา happy กว่าเรื่องพวกนี้นะ รักจากจิน ส่วนจินขณะนอนอยู่ในรถพยาบาลพอได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะก็พบวิวโทรมาชวนไปเที่ยวยังกระท่อมเล็กๆริมชายหาดที่เขาเช่าไว้ ซึ่งเธอก็ตอบตกลงทำให้วิวดีใจมากเพราะจะได้ไปแค่กวนพวกเราเนื่องจากแฟนหนุ่มของจินถูกเรียกกลับกรมพอดีแต่พอวิวรู้เธอจะถูกพาไปที่ที่ปลอดภัยก็ตกใจและสงสัยมีเรื่องอะไรหรือเปล่าเธอเลยตอบเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับพวกเรา5คนและมันเกิดขึ้นมานานมาแล้วจากนั้นภาพก็ย้อนกลับไปในปี 1984 ณ มหาสมุทรแอตแลนติกเหนือไม่ได้พาเย่เหวินเจียมาขึ้นเรือบรรทุกน้ำมันของพ่อที่เขาได้ดัดแปลงไว้ทำให้เธอได้เห็นเรือลำนี้มีจานดาวเทียมขนาดใหญ่และอุปกรณ์ติดต่อสื่อสารมากมายส่วนที่ต้องอยู่แถวแอตแลนติกเหนือนั้นก็เพราะที่นี่ไม่มีพรมแดนไม่มีการเมืองจึงไม่มีอะไรมารบกวนนั่นเองเมื่อเย่เหวินเจียได้มาเห็นห้องหรือศูนย์รับส่งสัญญาณก็ยิ้มก่อนหันไปบอกเขาว่าเราต้องรอ8ปีชาวสารถีถึงจะติดต่อกลับมาเขาเลยบอกนับตั้งแต่วันที่เธอติดต่อไปชาวสารถีก็ติดต่อกลับมาอีกเพียงแต่ดันเป็นช่วงที่เธอออกจากสถานีบนเขาพอดีทว่าเขาก็ได้ทำการบันทึกไว้หมดแล้วเธอที่ได้เห็นบันทึกเลยดีใจเพราะบางครั้งเธอก็แอบคิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริงเขาเลยบอกนี่คือเรื่องจริงพวกชาวสารถีกำลังมาและเธอทำให้มนุษย์กลับมามีความหวังอีกครั้งจากนั้นทั้งคู่ก็จูบกันอย่างดูดดื่มปัจจุบันเวทได้สอบปากคำเย่เหวินเจียที่ถูกจับมาได้ว่าบนเรือของไม้มีอะไรทำไมมันถึงสำคัญซึ่งเธอก็บอกเขาไม่มีวันรู้หรอกและที่เขาจับเธอได้ก็เพราะฝ่าบาทยอมให้จับพร้อมเย้ยเขาคงไม่รู้เลยว่าฝ่าบาททำอะไรได้บ้างซึ่งบางทีคงคิดว่ารู้แต่ความจริงคือไม่รู้รวมถึงฝ่าบาทกำลังมาโดยที่พวกเขาไม่มีทางหยุดยั้งได้และทันทีที่พระองค์มาถึงทุกคนจะตื้นตันใจและสำนึกด้วยบุญคุณก็จบแล้วนะครับกับซีรีส์ 3 Body Problem episode ที่ 4 เป็นกำลังใจให้กันโดยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ